สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็จะไป โรงพยาบาลนะคะ จะไปเยี่ยมมิสเตอร์วันนะคะ ก็คือเหมือนญาติ น้องหอมคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคือไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะน้องหอมก็เลยจะไปเยี่ยมนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือผ่าตัดนะคะ ก็เลยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ เรียกว่าโรงพยาบาล
ไปนะครับเอ่อก็คือเป็นโรงพยาบาลธัญบุรีจะอยู่ใกล้ๆกับ บ้านของมิสเตอร์วันนะครับพอดีเขาผ่ามีเนื้องอก ที่ แผ่นหลังนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าส่วนไหนของหลังนะครับแต่ว่าก็คือ เอ่ออาการของมิสเตอร์วันเขา มีก้อนเนื้อขึ้นมาก่อนแล้วแล้วก็ เอ่อเริ่มบวมโตขึ้นโตขึ้นแล้วเขาก็ปวดนะครับเขาก็เลยได้ทำการผ่าตัด ผ่าตัดไปเมื่อวานนี้ครับตอนช่วงเช้า เขาก็ได้โรงพยาบาลก็ให้นอนพัก เอ่อสองเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้แล้วก็ กลับวันวันที่สามครับ กลับวันที่สาม เขาเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่ง วันแรงงานนะครับผ่าตัด แล้ววันนี้ก็พักผ่อนที่โรงพยาบาลตรวจดูอาการแล้วก็
ค่ะ
วันที่สามก็กลับนะครับ ก็เรา เราเป็นเหมือนญาติกันก็
ไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมครับมีโอกาสก็ไปเยี่ยม
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้น้องหอมกำลังออกเดินทางอยู่นะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังออกเดินทางอยู่นะคะ อันนี้เส้นสาย ไอแผนที่นะคะ ที่เราจะไปนะคะ ข้างหน้าก็คือจะเป็นถนนทางด่วนอยู่นะคะ เรียกว่าทางมอเตอร์เวย์หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
ทางด่วน ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ทางด่วนขั้นที่สอง
อ๋อทางด่วนขั้นที่สองนะคะ
สองก็ไปลงตรงเอ่อ เชื่อมต่อกับถนนวงแหวนตะวันออกอะครับ ลงสุดก็คือสุดถนน เอ่อจุติอะไรสักอย่างเนี่ยจุติโชติครับ อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยครับก็น้องหอมจะถ่ายให้ดูครับ
ค่ะ เพราะว่าน้องหอมคือไม่รู้จักเส้นทางนะคะ ก็เลยต้องให้ท่านพี่พูด ให้น้องหอมนะคะ
ครับไม่มีปัญหาก็ช่วยกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันช่วยกัน
ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องช่วยช่วยกัน ตอนนี้ก็กำลัง
มุ่งหน้าไป
กลับไปข้างหน้านี่รถเยอะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหก เฮ้ยไม่ใช่พูดผิดไม่วันนี้ก็เป็นวันที่สอง วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเขาออกเนี่ยครับ รถเยอะผิดปกติปกติเลยเนี่ยถ้าเป็นวันที่สองเนี่ยวันที่เป็นลอตเตอรี่ออกก็จะ รถจะไม่ค่อยมีครับ ก็จะอยู่นั่งอยู่ที่บ้านกันอะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็รถค่อนข้างแน่น อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดกันอะไรเงี้ยครับ วันนี้ผมกำลังเดินทางกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากน้องหอมด้วยนะครับผู้พี่ๆ เอฟ ซี ของน้องหอมนะครับ และและพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นพี่พี่ เอฟ ซี พี่หอมท่าเดือ ตอนนี้น้องหอมไปรับพี่หอมท่าเดือมาเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ในกรุงเทพ หากพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ ที่จะเข้ามา พบพี่หอมท่าเดือตัวเป็นๆสามารถติดต่อเข้ามาได้ในที่ทาง คอมเมนต์น้องหอมเมืองเดชได้นะคะ น้องหอมจะจัดตารางเวลา นัดพบเจอนะคะ ทางด่วนอีกรอบหนึ่งเนาะพี่เนาะ อันนี้มันยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
ไม่ถึงจะลงแล้วจะลงเอ่อธัญบุรีจะอยู่ตรง ทางลงรังสิต
อ๋อค่ะตอน
นครนายก
ตอนนี้เราก็ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปถึงจะให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงทางนครนายกเนาะพี่เนาะ เราจะแยกทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่เราต้องเลี้ยวไปทางนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงทาง นครนายกแล้วนะคะแล้วก็เราก็เลี้ยวมานะคะ
อยู่แถวทางด่วนมาลงแถวคลองหกนะครับ รังสิตนครนายกคลองหกประมาณนี้ อันนี้เรา
ตอนนี้เราก็จะเข้ามาที่ตรงโรงพยาบาลธัญบุรีนะคะอ๋อถึงทางเข้ามันพอดีเลยเนาะพี่เนาะ นี่เลยโอ้โห สวยอยู่นะ ของขายเยอะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาซื้อของกันก่อน แล้วค่อยขึ้นไปเนาะ
ใช่ก็มีเยี่ยมเขา
เนี่ย มีขายของ
เยอะแยะ
ขายของเยอะมากเลยอะ ไม่ต้องออกไปไกลเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวกินข้าวที่นี่เลย
กินข้าวก็กินที่นี่ได้เลยอะ ลานจอดรถข้างบ้านข้างล่างโอ้มีที่จอดเยอะมากเลย
ของเจ้าหน้าที่เขา
อ๋อ ตอนนี้น้องหอมก็ออกจากรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวน้องหอมจะเข้าไปลงไปซื้อของก่อนนะคะมาดูกันนะคะว่าน้องหอมจะซื้อของอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วกำลังเดินอยู่นะคะ โอ้ ที่นี่คือ ตึกสวยดีนะคะ ที่ฝั่งนี้โรงพยาบาล ตอนนี้เราก็จะเดินไปดูของนะคะข้างๆก็จะมีของขาย ของขายเยอะมากเลยนะคะมี ขนมปัง ขนม ฮะ
ไม่รู้ในนี้มี
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ โอ้ของเยอะมากเลย โอ้ของเยอะมากเลย มีขนมเยอะมากเลย นี่เราก็จะไปทานข้าวกันนะคะ มาดูกันว่าจะมีอาหารอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้คือรีบรีบเดิน เพราะว่าอะไรนะ เดี๋ยวรถรถมา
รถมาหา
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือมีร้านอาหารด้วยนะคะ ตรงข้างในนี้ก็จะมีร้านอาหารมีขนม มีของขายเยอะมากเลยนะคะ โอ้มีมีกิฟต์มีมีทุกอย่างเลย เดี๋ยวเรามาสั่งข้าวกันก่อนนะคะ
เก็บแล้ว
ฮะ
ไปกินกินขนมเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปยื่นมาก่อน เฮ้ย พี่ว่านั่นนะมิสเตอร์วัน
ให้ให้พี่พรก็ได้มั้ย
มิสเตอร์วันน่ะหมู หรือปลาดี
หมูหมู เอาเป็นหมูหยองเนี้ยก็ได้มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยขายไงฮะพี่ เดี๋ยว
ถ้าปลามันไอ้นี่เอาหมูแทนก็ได้
เดี๋ยว พี่พี่
เออที่ที่นี่ก็มีขนม ขนมที่เหมือนที่น้องหอมไปซื้อ
เอาไหมเอาอีกอันไหม เอาสองอัน
อันนี้เอาเอากลับไปกินที่บ้าน
โอเคก็คิดได้ไม่แย่ครับ
เอ้ยมันมีตรงนั้นลายๆด้วยอ่ะ
เอาเลยลายกินด้วยนะ
เมลอนหรือเปล่าคะ
ช็อกโกแลต
อ๋ออันนี้เป็นรสช็อกโกแลต
เมลอน
ผมจะรสเมลอน ข้างในเขียวๆนั่นนะคะ เอาอันนี้อันหนึ่ง
เก้าสิบบาทจ้ะ
แล้วก็
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ
อันนี้ขอถุงแยกงานด้วยครับพี่
แยกถุง
ใช่อันนี้อยู่ด้วยกันเพราะของเรากินเอง
อ๋อโอเค
ไอ้ที่ไปเยี่ยมเขาฮะ
นี่นะคะที่
สองสี่ค่ะ
ที่นี่ ที่โรงพยาบาล ธัญบุรีเนาะแล้วก็พี่เขาก็ขายของที่นี่คือขายทุกวันแน่เลยนะคะเพราะว่า เขาเห็นไอ้ที่เมื่อกี้จะไปทานข้าวนะคะแต่ว่าข้าวเขาหมดไปแล้ว
ขอบคุณครับ ปิดเลย
อ๋อเขาปิด ปิดเลย
ผมมีสติ
ว่าเราถ้ามาไอ้ที่ เร็วกว่านี้น่าจะได้กินเนาะ
ปิดที่กี่โมงนะ อาหารก็ปิดเลย
อาหารปิดสามโมงเย็นจ้ะแต่ตรงนี้ปิดห้าโมงเย็นจ้ะ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
สามโมงเก็บหมดแล้วพี่ไม่มีคนแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ถ้ามีเด็กนะอยากได้แน่นอนของเล่นเยอะเลย ตอน ตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ มาค่ะ ตอนนี้ลิฟต์รอลิฟต์ อ๋อลิฟต์เปิดแล้ว เข้าไปเลย
เดี๋ยวว่าเขารอพี่ด้วย
จิ้มยังไงอะจิ้มค้างไว้ก่อนอะ
พี่พรชั้นไหนครับ
นี่นะคะตรงนี้กำลัง
อ๋อแต่แต่ว่า
ชั้นห้าค่ะ Fifth floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ ประตูลิฟต์กำลังปิด
จริงๆเลย
ประตูกำลังปิดค่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไปนั่นหมด เข้ามาไปแล้วไป ผ่านไปเลย
ยังนอนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ออกได้ ได้ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ออกไม่ได้เดี๋ยวบอกหมอ ใช่เพราะว่าพวกนี้ ให้เดี๋ยวไปครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ อันนี้คือเตียงหนึ่งนะคะ มิสเตอร์วันนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แข็งแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องหอมก็จะกลับแล้วนะคะ ลงมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปเยี่ยมมิสเตอร์วันมานะคะ ตอนนี้น้องหอมก็ลงมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ทานข้าวนะคะ เพราะว่าเขาเขาปิด ร้านเขาปิด
อืมนี่โรงพยาบาลใช่ไหม อ๋อโอเค ไปไปนี่ไงห้าดาวอยู่นี่
ไปกินไก่ห้าดาวเนาะ
โอเค
ตอนนี้เรามาซื้อไก่ ไก่อะไรนะ
ไปก่อน
ไก่กรอบ นี่นะคะ ไก่ห้าดาว
ไปห้าดาว
แล้วก็มีข้าวจอด้วย
แล้วก็มีข้าวเหนียวป่ะฮะ
มีทั้งหมดเลย
เออ
เขามีน้ำเปล่าด้วยใช่ไหม
ลองปีกนี้ไหม แล้วปีกนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ปีกกับเป็นอก
อ๋อเป็นโอกอ๋ออันเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเก้าบาท
เก้าบาทแล้วก็ไอ้ที่อยู่ในซองที่เป็นน่องๆนี่เท่าไหร่ฮะ
หกห้าค่ะมีห้าชิ้นค่ะ
เราลองกินไว้
เอาอันนั้นก็ไม่หมดแล้ว
รอ เออเอางั้นงั้นพี่เอาไอ เอาเนี้ยมาอันหนึ่ง เอาเนี้ยแหละ เอากรอบๆนี้มากินนะมันกรอบไหม อ๋ออันเนี้ย
ตอนนี้ก็ซื้อไก่เสร็จแล้วนะคะ ที่ตรง ไก่ย่างห้าดาวนะคะ อันนี้ได้เป๊ปซี่มา ไก่นี่อยู่ที่ท่านที่อยู่นะคะ อันนี้น้องหอมอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็เลย ใส่แมสอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ที่โรงพยาบาลธัญบุรีนะคะ ตอนนี้ก็จะขึ้นรถแล้วนะคะ เพราะว่า ร้อนจริงๆเนาะอากาศช่วงนี้ร้อนมากเลย
อันนี้ไก่นะอันนี้ไก่นะ อันนี้ไก่ อันนี้หนมนี้
เราก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ เรามาเยี่ยมเสร็จแล้วเราก็ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าในโรงพยาบาลเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ ก็เลยถ่ายมาแค่นิดหน่อย ตอนเยี่ยมมิสเตอร์วัน ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ที่โรงพยาบาลแผนที่นะคะรถ ดีที่สุดคือมีแผนที่นะคะ เมื่อกี้เราก็ซื้อไก่มานะคะ นี่เลย
ไก่ห้าดาว
ชิ้นใหญ่ๆเลยเพราะว่าโกโกมันหกนะคะ ก็เลยต้องกินแบบว่าใส่ เอาถุงมาใกล้ๆ
ครับน้อง เหรอ เออ เออ
อืมกินก่อนกินอยู่ในรถ เพราะว่าหิวนะคะ เพราะมันตกเสียรถ
ไม่ใช่
ครั้งนี้หิวก็เลยต้องกินในรถ ทุกทีคือจำแล้วก็กินในรถ
มันจะมันเป็นแป้งไอ้กรอบๆไงมันแตก ที่ก็หิวแต่ว่ายิ่งกลับไปกินนู่น กินเป๊ปซี่ก็ชื่นใจแล้วเป๊ปซี่นี่เย็นอร่อยมากเลยอร่อยกว่าโค้กอีก
เป็นกระจอด้วย
มันสั่นเนี่ยมันจะติดแล้ววะเนี่ย
อืมอร่อย มันไม่เปรี้ยวทุกทีเนาะ เคยซื้อมาแล้วกินเปรี้ยว
เดี๋ยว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 เอาไปก่อน
ๆลูกใหญ่มากเลย มันลูกมันใหญ่กินได้หลายคำมากเลย สำหรับคลิปนี้น้องหอมก็จะจบที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ฝากดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหน ไปทาน อะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ